ธนาธรขอบคุณทุกคะแนนบริสุทธิ์แม้คว้าเก้าอี้นายกอบจ.ไม่ได้เลยแม้แต่จังหวัดเดียว นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าแถลงผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกอบจ.ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาว่าวันนี้ขอโทษที่ไม่สามารถเข้าไปดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ได้แม้แต่จังหวัดเดียวจากทั้งหมด สี่สิบสอง จังหวัดแต่คะแนนทุกคะแนนที่ได้มาในรอบนี้ถือเป็นคะแนนบริสุทธิ์ไม่ได้มาจากเครือข่ายผลประโยชน์นั่นคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจการทำงานการเมืองท้องถิ่นที่สร้างสรรค์มีคุณภาพอย่างไรก็ตามแม้ในตำแหน่งนายกอบจ.คณะก้าวหน้าไม่สามารถช่วงชิงมาได้แต่สามารถได้รับความไว้วางใจโดยได้คะแนน สองจุดหก ล้านกว่าคะแนนนอกจากนี้ยังสามารถช่วงชิงสมาชิกอบจ.ได้ ห้าสิบห้า คนใน สิบแปด จังหวัด